อย่างไรก็ตามข้าไม่ใช่เจ้าเมืองอีกต่อไป และมันไม่มีความหมายที่ข้าจะอยู่ที่นี่ มันจะดีกว่าที่จะออกเดินทาง นอกจากนี้ผู้ชายที่อ่อนแอเช่นนี้ก็เป็นภาระสำหรับเจ้าเช่นกัน มันจะง่ายกว่าสำหรับเราที่จะปกป้องเขา ข้าก็คิดเช่นนั้น ข้าจะบอกพวกเจ้าจะพูดอะไรช่วยเคารพการได้ยินของข้าหน่อยได้ไหม นอกจากนี้ทรัพย์สินของข้าในฐานะเจ้าเมืองอาจแตกต่างไปจากที่เจ้าครอบครองนิดหน่อย บัตรทองคำนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้แน่ใจว่าการเดินทางครั้งต่อไปนั้นไร้กังวล มันเป็นเรื่องจริงที่ข้าราชการทำเงินได้มากกว่าการเป็นโจรอีก เจ้าจะโลภมากแค่ไหน อย่าเปรียบเทียบข้ากับพวกที่เนียนและพูดถึงข้าราชการนี่คือทั้งหมดที่ข้าได้อาศัยความแข็งแกร่ง มิฉะนั้นผู้คนในเมืองจะสนับสนุนข้าได้มากขนาดนี้ได้อย่างไร เอาละการเดินทางยังอีกไกล ทำไมพวกเราไม่คิดเรื่องในอนาคตอ่ะ เจ้าต้องวางแผนอะไรอีก เมื่อข้าอยู่ที่นี่แล้ว ครึ่งวันต่อมา สิ่งนี้มันจะไม่แย่เกินไปหน่อยหรือที่จะกินนะ มีอะไรให้กินก็ดีแล้ว ที่นี่ไม่ใช่เมืองของเจ้า เจ้าควรทำตามสถานการณ์บ้าง มีลำธารอยู่ใกล้ๆ และมีสัตว์จำนวนมากอยู่บริเวณนี้ เป็นการดีกว่าที่จะรบกวนพวกเจ้าทั้งสองคนในการตกปลาและล่าสัตว์มาทำอาหาร ข้าอาศัยอยู่บนภูเขามาหลายปีแล้ว และไม่มีปัญหาในการล่าสัตว์ แต่พวกเจ้าพอจะรู้วิธีทำอาหาร ข้าไม่ ไม่แน่นอน ยังจะพูดอีก ยิ่งไปกว่านั้นพวกเจ้าไม่สามารถทำอาหารได้ และจะมีอะไรน่าภูมิใจฮะ อย่าโกรธเลยแม้ว่าข้าจะทำไม่ได้ แต่ข้าสามารถขอความช่วยเหลือได้ ข้าอัญเชิญตัวละครพิเศษ พี่เฟิ่งมาที่นี่ซะ อะไรเนี่ย ทำไมจู่ๆก็กลายเป็นคนได้ล่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ข้าจะอธิบายเหตุผลในภายหลัง น้องสาวเฟิ่งคนนี้เชี่ยวชาญในการทำอาหาร ในวันนี้ไม่มีปัญหาเลย ที่จะให้เธอเป็นคนทำอาหาร เจ้าเรียกข้ามาที่นี่เพื่อให้ข้าเป็นแม่ครัวให้เจ้าเด้อ ลืมมันไปซะเถอะ ไปหาวัตถุดิบกัน ข้าหวังว่าทักษะการทำอาหารของผู้หญิงคนนี้ จะงดงามราวกับใบหน้าของเธอ ทำไมเจ้าถึงเรียกข้ามาในสถานการณ์แบบนี้ ข้าไม่ได้พูดอย่างนั้นเหรอ เพราะในโลกใบเล็กทักษะการทำอาหารของเจ้าดีที่สุด ถ้าเจ้าไปให้ยุนเสี่ยวฮั่นมาไม่รู้ว่าจะทำอาหารอะไร ยุนเสี่ยวฮั่นเธอเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไร อาจจะมีคนพูดไม่ดีเกี่ยวกับข้า อาจารย์หนูยาง คุณสามารถลองชิมอาหารที่ข้าทำมาเป็นอย่างดี ได้ดูว่ามันเป็นอย่างไร มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์มาก ข้าไม่ได้หมายความว่า ข้าหมายถึงเมื่อเจ้าตกอยู่ในอันตราย เจ้าจะเรียกคนอื่นมา แต่เมื่อเจ้าเรียกข้า ก็ไม่มีอะไร แน่นอนข้าก็สามารถช่วยได้เช่นกัน สนามรบไม่จำเป็นต้องต่อสู้เสมอไป พี่เฟิงก็ยังมีสนามรบที่เหมาะสมกับเจ้ามากกว่า อาหยวน เจ้า นี่โทษข้าไม่ได้นะ ที่พี่เฟิงแต่งตัวแบบนี้ เลยทำให้ข้าไม่สามารถควบคุมมันได้ เพราะในโลกใบเล็กมีแต่ผู้หญิง ข้าเลยแต่งตัวสบาย พี่เฟิ่งตอนนี้ข้าหิวมาก ก่อนที่พวกเขาจะกลับมา เจ้าสามารถให้ข้า แต่ข้าไม่ได้เอาอาหารมาด้วย ข้าว่าจะไม่มีอาหารที่อร่อยกว่าทุกจานอยู่ไม่ใช่เหรอ ข้าจะไม่สุภาพกับเจ้าแล้วนะ 20 นาทีต่อมา ขอบคุณพี่เฟิ่งสำหรับของหวานก่อนอาหาร เจ้าเกลียดมันแต่นั้นก็คงอาย อย่าขยับ พวกเจ้าสองคนมีช่วงเวลาที่ดีนี่ อย่าทำร้ายเธอนะ เจ้าจะทำอะไร มันจะได้นำพ้นแค่คนมาใช้ชีวิตของพวกเขา ถ้าหากส่งสินค้าดีๆแบบนี้ไปให้ซุนเซียงลั่วก็คงขายได้ราคาดีแน่